いいほど。あなた少しは学習したら
โอ้โหเหี้ย
บอกอยู่ว่าดาบใหญ่นะ โอ้
万物を照らす。
กูป่วนก่อน
暗闇は満ち
เอาล่ะติดตันไอ้สัตว์
泥すぎるんじゃない？
นี่แน่ติดตัน กูบอกแต่แรกแล้วว่ากูตายแล้วนะเพื่อนไอ้เหี้ยดูมันยืนยิงอยู่ตรงนู้นดูดิสัตว์เลย ถามว่ากูตายได้ไงแต่เจ๊แม่โดนดับใหญ่งัดซะหน้าหงายเลยกู
มึงไม่มีเกาะด้วยเลย
เออกูโดนถีบร่วงตั้งแต่นี่เลยไอ้เหี้ยถีบร่วงแต่ข้างบนเลยสัตว์
อ๋อเฮียเดี๋ยวกูพาเพื่อนกู ฟาร์มก่อน
เฮ้ยบวกเลยสัตว์เอ้ยบวกเลยบวกเลยกูห้าวไอ้เหี้ย
ต้องทำ อ๋อโอเคโอเค
บวกเลยบวกเลยกูห้าวแต่แม่งต้องรอดไอ้สัตว์แม่งกูต้องครองให้ได้เหมือนเอเปกไอ้สัตว์เหี้ย
มึง เอาเพื่อนกู ยังไม่ยอมเลือกฟาร์มใช่ไหม
เออไม่เอาไม่เอาไอ้สัตว์เออต้องเลิกฟาร์มเนี่ยฟาร์มมากไม่ดีกลายเป็นชาวบ้านนี่ชาวบ้านหนักกว่าเก่าไอ้เนี่ยแต่ชาว
ต้องเลือกฟาร์มใช่ไหม
ต้องเลิกฟาร์มเว้ยเราต้องเลิกฟาร์มเนี่ยเราต้องเลิกกลายเป็นชาวบ้านนี้อ่ะ
กูว่ากูเป็นจอมยุทธนานแล้วเพื่อนกู ไม่เป็นชาวบ้านเอ้ยเป็นจอมยุทธก็คือว่า
กูยังไม่เป็นจอมยุทธขั้นต้นเลยสัตว์เลย คน
私の視線に注目して。
บอกไปบอก เกาะขาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ที่กูเห็น ไปไหนละ
เฮ้ยนี่สัตว์ล่วงเลยสัตว์ยิงล่วงเลยเฮียโอ้โห
ไอ้
ไอ้สัตว์ แม่ ช่วงกำลังโดดลงมาแม่ควักปืนยิงล่วงเลย
ไอ้เหี้ย
暗闇は満ちた。
ขโมยมดมอเตอร์หมิง
ไอ้สัตว์ได้ผิด โดนใบไปซ้ายสัตว์
Triple kill เจ็ดแม่งมีดแม่งมันไวสัตว์ ไวที่ผายเลยสัตว์ แล้วกูเล่นแต่ stamina ด้วยไอ้เหี้ย
ข้างบน
ดีใช่ไหม
เออ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
ไอ้ทราย
เออ
ไอ้สัตว์
頭を抱えて逃げる番ね。してくれないのかしら。
นี่แน่ ไอ้สัตว์ first kill กว่าจะได้กับเขาไอ้สัตว์
怪我は仕方ないわね。
มีดูไอ้แท็กอยู่เก็บ
ใครมันยืนยิงอยู่วะ
กูว่าแล้วมันต้องมีคนตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
魅了させてあげましょうか。魅了させてあげましょうか。魅了させてあげましょう。
เอา
ไอ้เหี้ยใครได้วะไอ้สัตว์กูสาปาดแบบคอมโบนั้นไอ้เหี้ยหายหมดเลย
มีอีกตัวไหมเดี๋ยววะ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
หมดละ ทอง
อะไรวะ
เมื่อกี้ใครได้วะกูสาปาดคู่แบบนั้น
กูไม่ได้ ไอสัตว์ไม่โดน วิ่งเฮียโดนคุก
ใคร
เฮ้ยเฮียโดนคุกน้ำไอสัตว์
ไอ้เหี้ยกูปาดไม่ได้เหี้ยวะ อี เดี๋ยวนะหลวงพ่อสุด วันนี้ทำไมหลวงพ่อเห็นใจยังไง หลวงพ่อดูร่องนมเลย
เห็นหลวงพ่อถือเปล่าไอสัตว์ที่น่าเตรียมแล้วหลวงพ่อกูเตรียมแล้ว
นี่หลวงพ่อ ไอ้ดูหลวงพ่อ ไอสัตว์ไม่ได้ด้วย
อีกที
สัตว์
มันต้องไหว้แต่ถ้าไม่ไหว้หลวงพ่อไม่นับเว้ยเนี่ยเพื่อนดูดิเกอร์
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่มความมันเพิ่มแล้วว่าดูได้เกิด
กูเห็นแล้ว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 
ดาบใหญ่นะ
ได้
もういいわ。
อุ้ยโอ้โหเหี้ย
戦おう少しは学習したらどう。
บอกอยู่ว่าดาบใหญ่นะ โอ้
万物を照らす。
กูป่วนกัน
暗闇は
เอาละติดตันไอ้สัตว์
ちょろすぎるんじゃない？
นี่แน่ติดตัน
私を宝探しだけの女と思わないことね。
ติดตันไอ้สัตว์ติดตันไอ้เหี้ยติดตันไอ้สัตว์
ยังเหลืออยู่
回復する。
นี่แน่
全てが破壊されるのを一緒に。
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยมึงผลักไปไหนเนี่ย
มันเนื้อมึงเทพมากใช่ไหม
私に駆られなさい。
ต้องให้
เลยเนี่ยลงรูมไปเลยเลยเฮ้ย ใครยิงหน้าไม้มา
มีคนยิง
ついてこれるかしら。
อ๋อนี่เจอละ
นี่เตะซ้ายสัตว์
近くに敵がいるわね。
น่าจะบวกชนะอยู่นะเพื่อน
終わりなき大
ระวังมึง
อุ้ยเหี้ยเยอะเยอะเยอะสัตว์เยอะ
私の刃私にかしら。
ติดตันไปไอ้สัตว์
思わないでね。
เหี้ยติดตันไปอีดอก
備えあれ。
บอลจำนี่เพื่อนบอลจำ เดี๋ยวแม่มึงต้องมาเรียนวิชาวอลจัมป์เลยพวกนี้แล้วมึงลุง
แอบดูอยู่นะจ๊ะไอ้เหี้ย
โอ้โหน้องน้องเร่งมาก
เอ้ยเอ้ยกูดูบ้างไอ้สัตว์แม่ไม่ให้กูดูไอ้เหี้ยแม่งติด
อุ้ย อุ้ย เอ้ย เอ้ย
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเหลืออยู่สองตีอีกนะ
โคตรเด้งโคตรเด้งเลยเพื่อน
เหลือตีเรากับตีมันเดี๋ยวรออันติก่อนนะไหมเฮีย21 เปอร์
อ่าผัดกันเข้าเอ้ยเดี๋ยวแอร์ไตหายบอส
ฮะ
แอร์ไตหายไป
ไปซื้อมา
แสดงมันไม่ให้ใช้
กูก็ไม่มีนะ
แอร์ไตหายไปน้องโยโตไม่ถูกใจสิ่งนี้
เฮ้ย airdrop ตกแล้ว airdrop เกิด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 แล้ว
周りに敵がいるわね。
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเฉยๆดิ เหมือนได้ยินเสียงตีนะ ข้างหน้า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  นั่นไงไรจัดเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตก
まだキャスト中よ。
เพื่อนถอยมาถอยลงมาได้ไหม
ถอยแล้วถอยแล้วกูถอยอยู่กูถอยอยู่ จัดเอ้ย
面白くなってきたわ。
โอ้ยเฮียเอ้ยระเบิดน้ำอย่างนี้
โอ้โหจัดรับ
เฮ้ย
援護してくれないのかしら？
เอาเพื่อนยังไง
กูฟันได้กูได้เปรียบ โอ้น้องโยโตมันใช้แล้วนี่ ทำนี่ทำนี่ทำนี่วิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหันมานี่ไอ้สัส เยี่ยมเหลือสองตัวมึงเพื่อน น้องคุรุมิกำลังปั๊มอยู่ สามตัวว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งโดนแม่งมาข้างหลังไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ ย งัดมันไม่ขึ้นไอ้ห่าเสียดาย
当然の。
จะได้แชมป์อยู่แล้ว
เหี้ยโดนมาข้างหลังไอ้สัตว์